เกณฑ์การตัดสินของเราก็เน้นยังคงเน้นที่เรื่องของไอเดียนะฮะเป็นหลักเรื่องของ story นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของเรื่องของ production ที่เราจะดูว่าการเล่าเรื่องหรือการใช้กล้องการใช้ภาพ การตัดต่อเรื่องของเสียงดนตรีนะเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ว่าเน้นหลักๆจริงๆก็คือเป็นเรื่องของไอเดียในการเล่าเรื่องการคิดเรื่องขึ้นมามากกว่านะครับ6เรื่องนี้นะที่น่าดีใจก็คือว่ามันมีความแตกต่างความเหมาะสมของเรื่องที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะฮะก็ต้องถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่วางเนื้อหา สะท้อนสังคมนะได้ดี แล้วก็การดำเนินเรื่องดี ดีมากๆนะฮะทั้งการกำกับการแสดงเรื่องของกล้อง เรื่องของการใช้มุมภาพ เรื่องของการตัดต่อถือว่าสมบูรณ์แบบทีเดียวนะฮะโอเคเนื้อหาของเรื่องอาจจะไม่คมคายซะจนแบบลักษณะของแบบเป็นมืออาชีพ 100% แต่ว่า ถามว่ากรรมการทุกท่านก็เห็นพ้องต้องกันว่าอย่างน้อยเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพสัก 90% แล้วนะฮะก็ถือว่ามีอนาคตที่ดีในการที่จะเป็นคนทำภาพยนตร์ต่อไปในอนาคต การวาง subplot หลายๆอันเนี่ยทำให้กลับทำให้ส่งเสริมนะฮะเรื่องให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นคือความเห็นของกรรมการโดยรวมนะก็ถือว่าเราได้งานที่คุณภาพมีมาตรฐานที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งในปีนี้ครับภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่เรื่อง อันชอบธรรมนะครับ